สำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับผมจากการเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับผมหนึ่งร้อยบาทนะครับผมในวันที่ ยี่สิบสาม นะครับผมทำเงินฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับตัวนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งรายการนะครับที่ได้รับมานะครับผมในวันที่ ยี่สิบสี่ เหมือนกันนะครับผมจำนวน ห้าสิบแปดบาทจุดสองสี่ สตางค์นะครับใน หนึ่ง วันที่ผมได้ทำการถอนเงินไป สอง ครั้งนะครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบแปดบาทจุดสองสี่ สตางค์นะครับตรงนี้เนี่ยทำเงินฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับไม่มีการลงทุนสักบาทเดียวนะครับใครสนใจนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับการทำเงินฟรีจากการเล่นเกมนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแปดบาทนะครับที่ผมได้รับเงินมาในวันนี้เลยนะครับผมใครสนใจที่อยากจะมีรายได้เสริมฟรีเข้าบัญชี TrueMoney Wallet เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำเงิน TrueMoney Wallet กันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่จะใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับผมสำหรับแอปนี้นะครับดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับวิธีการดาวน์โหลดเนี่ยก็ให้เรานะครับเข้ามาในส่วนของ Google Play Store นะครับแล้วก็ทำการพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลย ตัวชื่อแล้วก็ตัวแอปเนี่ยผมจะขึ้นไว้ให้ทางด้านซ้ายมือนะครับสามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยนะครับสำหรับแอปที่ผมใช้ในการทำเงินล่าสุดนะครับผมทำเงินจากแอปนี้เลยนะครับผมมีชื่อว่า Happy Match นะครับดาวน์โหลดได้เฉพาะมือถือ Android เท่านั้นนะครับใครที่เคยดาวน์โหลดไปเล่นแล้วเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์รหัสโค้ดของตัวเองด้านล่างคลิปนี้ได้เลยส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นเนี่ยก็สามารถดูคลิปนี้ให้จบก่อนแล้วก็ค่อยไปดาวน์โหลดมาลองเล่นกันได้ถ้าเราค้นหาไม่เจอนะครับสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้เลยนะผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไปให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับสำหรับวิธีการสมัครนะครับผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้ สามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรในส่วนของตัวแอปนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูในส่วนของตัวแอปกันเลยนะครับโอเคนะครับเมื่อเราเข้ามาในตัวแอปนะครับผมให้เราดูที่เมนูด้านล่างนะครับผมมีทั้งหมดสี่เมนูนะเมนูที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของระบบการเช็คอินรายวันนะครับเมื่อเราเข้าใช้งานนะครับก็กดเข้ามาเลยในการเช็คอินเนี่ยเราสามารถเช็คอินรับเงินสูงสุดถึง สองพัน บาทนะครับถ้าเรากดเช็คอินทุกวันเนี่ยเราก็จะได้รับเงินตรงนี้ไปนั่นเองนะครับเป็นเงินในเกมนะเมนูที่สองนะครับตัวนี้จะเป็นในเรื่องของการลองเล่นเกมนะครับในแต่ละเกมเราจะได้รับเงินรางวัลในเกมเนี่ยอยู่ที่ สิบ บาทต่อหนึ่งเกมในการรับเงินรางวัลตรงนี้นะครับแนะนำให้รับในแอปเท่านั้นนะครับของรางวัลอื่นๆที่เขาแจ้งเตือนเข้ามาให้เราเข้าไปรับเนี่ยไม่ต้องกดรับนะเพราะว่ามันจะชวนให้เราไปในส่วนของเว็บพนันหรือว่าการลงทุนต่างๆอย่าเข้าไปเล่นเด็ดขาดนะครับเมนูที่สามนะครับก็จะเป็นในส่วนของระบบการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับในการแนะนำเพื่อนเนี่ยเราจะได้รับเงินสูงสุดถึง สองร้อย บาทนะครับจากการเชิญเพื่อนหนึ่งคนทำอย่างไรนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับตัวนี้เนี่ยมันจะมีคำว่าเชิญทันทีอยู่กดเข้าไปพอเรากดเข้ามาแล้วใช่ไหมครับก็ให้เรากดคัดลอกเนื้อหาตรงนี้เนี่ยไปโพสต์ไปแชร์ไปโปรโมทในการแนะนำต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok สามารถทำการแนะนำได้หมดขึ้นอยู่กับความถนัดและก็ความสามารถของเพื่อนๆเองนะครับว่าจะทำการแนะนำหรือว่าไม่แนะนำนะครับตรงนี้เนี่ยผมได้ทำการถอนเงินรางวัลจากการเชิญเพื่อนตรงนี้ไปด้วยนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทในการถอนเงินนะครับเริ่มต้นที่ สิบ บาทถึง หนึ่ง พันห้าร้อย บาทเลย ขึ้นอยู่กับความสามารถของเพื่อนๆเนาะประวัติการถอนเงินตรงนี้นะครับเป็นบันทึกการถอนล่าสุดนะครับผมหนึ่งร้อย บาทที่ได้ทำการถอนไปเมื่อวานนี้ที่ได้ลงรีวิวไปนะครับวันที่ ยี่สิบสาม เดือนเจ็ดนะครับได้รับเงินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับการจ่ายเงินก็ยังจ่ายปกติเหมือนเดิมนะครับผมเมนูที่สี่นะครับก็จะเป็นในส่วนของงานประจำในการทำภารกิจในแต่ละวันเพื่อที่จะรับเงินเพิ่มเติมนะครับใครที่เล่นทุกวันอยู่แล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดรับภารกิจตรงนี้ด้วยนั่นเองนะครับต่อมานะครับเรามาดูที่การถอนเงินด้านบน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับบนขวามือตรงนี้ในการถอนเงินตรงนี้เนี่ยก็คือไม่เชิญเพื่อนก็ถอนเงินได้นะสำหรับตรงนี้จะได้รับจากการเล่นเกมหรือว่าการทำภารกิจมาเราก็มากดถอนเงินตรงนี้ได้เลยการถอนเงินตรงนี้เนี่ยจะถอนได้ขั้นต่ำอยู่ที่สิบ บาทเหมือนกันนะครับสูงสุดไม่จำกัดเลยขึ้นอยู่กับความสามารถของเพื่อนๆนะครับว่าจะทำแล้วก็ถอนที่เท่าไหร่นะครับอัตราการถอนเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับดูตรงนี้ได้เลยนะครับผมตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงเลเวลห้าสิบนะครับว่าเราเนี่ยอยู่ในช่วงระดับเลเวลเท่าไหร่แล้วก็เปอร์เซ็นต์การถอนเงินเท่าไหร่ถ้าอยากทำการถอนเงินที่มากขึ้นนะครับอย่างเช่นตอนนี้ผมมีตั๋วเงินอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ ถ้าเราอยากจะถอนที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือ เก้าร้อยห้าสิบ บาทเข้า TrueMoney Wallet ได้เลยแต่ว่าเราจะต้องทำการเล่นเกมให้ถึงระดับเลเวลเปอร์เซ็นต์นั้นก่อนนะครับตรงนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการถอนเงินไปนะครับเมื่อวานนี้นะครับผมจำนวน ห้าสิบแปดจุดสองสี่ สตางค์นะครับ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็ได้รับเงินเข้า TrueMoney Wallet เรียบร้อยแล้วนะครับตามที่ผมเปิดให้ดูตั้งแต่ต้นคลิปเลยได้เงินจริงแน่นอนวิธีการเล่นเกมนะครับผมก็เป็นเกมจับคู่ผลไม้ตรงนี้เลยนะครับผมอ่ะเราก็จับคู่นะครับเล่นไปเรื่อยๆเมื่อผ่านด่านเลเวลเนี่ยมันก็จะได้รับในส่วนของตัวเงินขึ้นมานะครับเราก็สามารถกดรับได้จากการผ่านด่านตรงนี้เลยนะครับเห็นไหมก็บวกเก้าสิบ บาทเราก็กดรับตรงนี้ได้เลยนะแอปนี้นะครับผมก็ทำเงินฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมเพียงแค่หนึ่งวันนะครับเงินเข้าที่บัญชี TrueMoney Wallet เลยใครสนใจก็ลองไปสมัครลองไปทำเงินดูนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่จะใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับผมสำหรับแอปนี้นะครับดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับวิธีการดาวน์โหลดเนี่ยก็ให้เรานะครับเข้ามาในส่วนของ Google Play Store นะครับแล้วก็ทำการพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยตัวชื่อแล้วก็ตัวแอปเนี่ยผมจะขึ้นไว้ให้ทางด้านซ้ายมือนะครับสามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยนะครับสำหรับแอปที่ผมใช้ในการทำเงินล่าสุดนะครับผมทำเงินจากแอปนี้เลยนะครับผมมีชื่อว่า HappyMatch นะครับดาวน์โหลดได้เฉพาะมือถือ Android เท่านั้นนะครับใครที่เคยดาวน์โหลดไปเล่นแล้วเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์รหัสโค้ดของตัวเองด้านล่างคลิปนี้ได้เลยส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นเนี่ยก็สามารถดูคลิปนี้ให้จบก่อนแล้วก็ค่อยไปดาวน์โหลดมาลองเล่นกันได้ถ้าเราค้นหาไม่เจอนะครับสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้เลยนะผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไปให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับสำหรับวิธีการสมัครนะครับผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้ สามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรในส่วนของตัวแอปนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูในส่วนของตัวแอปกันเลยนะครับโอเคนะครับเมื่อเราเข้ามาในตัวแอปนะครับผมให้เราดูที่เมนูด้านล่างนะครับผมมีทั้งหมดสี่เมนูนะเมนูที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของระบบการเช็คอินรายวันนะครับเมื่อเราเข้าใช้งานนะครับก็กดเข้ามาเลยในการเช็คอินเนี่ยเราสามารถเช็คอินรับเงินสูงสุดถึง สองพัน บาทนะครับถ้าเรากดเช็คอินทุกวันเนี่ยเราก็จะได้รับเงินตรงนี้ไปนั่นเองนะครับเป็นเงินในเกมนะเมนูที่สองนะครับตัวนี้จะเป็นในเรื่องของการลองเล่นเกมนะครับในแต่ละเกมเราจะได้รับเงินรางวัลในเกมเนี่ยอยู่ที่ สิบ บาทต่อหนึ่งเกมในการรับเงินรางวัลตรงนี้นะครับแนะนำให้รับในแอปเท่านั้นนะครับของรางวัลอื่นๆที่เขาแจ้งเตือนเข้ามาให้เราเข้าไปรับเนี่ยไม่ต้องกดรับนะเพราะว่ามันจะชวนให้เราไปในส่วนของเว็บพนันหรือว่าการลงทุนต่างๆอย่าเข้าไปเล่นเด็ดขาดนะครับเมนูที่สามนะครับก็จะเป็นในส่วนของระบบการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับในการแนะนำเพื่อนเนี่ยเราจะได้รับเงินสูงสุดถึงสองร้อยบาทนะครับจากการเชิญเพื่อนหนึ่งคนทำอย่างไรนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับตัวนี้เนี่ยมันจะมีคำว่าเชิญทันทีอยู่กดเข้าไปพอเรากดเข้ามาแล้วใช่ไหมครับก็ให้เรากดคัดลอกเนื้อหาตรงนี้เนี่ยไปโพสต์ไปแชร์ไปโปรโมทในการแนะนำต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok สามารถทำการแนะนำได้หมดขึ้นอยู่กับความถนัดและก็ความสามารถของเพื่อนๆเองนะครับว่าจะทำการแนะนำหรือว่าไม่แนะนำนะครับตรงนี้เนี่ยผมได้ทำการถอนเงินรางวัลจากการเชิญเพื่อนตรงนี้ไปด้วยนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทในการถอนเงินนะครับเริ่มต้นที่สิบ บาทถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเลยขึ้นอยู่กับความสามารถของเพื่อนๆเนาะประวัติการถอนเงินตรงนี้นะครับเป็นบันทึกการถอนล่าสุดนะครับผมหนึ่งร้อยบาทที่ได้ทำการถอนไปเมื่อวานนี้ที่ได้ลงรีวิวไปนะครับวันที่ยี่สิบสามเดือนเจ็ดนะครับได้รับเงินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับการจ่ายเงินก็ยังจ่ายปกติเหมือนเดิมนะครับผมเมนูที่สี่นะครับก็จะเป็นในส่วนของงานประจำในการทำภารกิจในแต่ละวันเพื่อที่จะรับเงินเพิ่มเติมนะครับใครที่เล่นทุกวันอยู่แล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดรับภารกิจตรงนี้ด้วยนั่นเองนะครับต่อมานะครับเรามาดูที่การถอนเงินด้านบน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับบนขวามือตรงนี้ในการถอนเงินตรงนี้เนี่ยก็คือไม่เชิญเพื่อนก็ถอนเงินได้นะสำหรับตรงนี้จะได้รับจากการเล่นเกมหรือว่าการทำภารกิจมาเราก็มากดถอนเงินตรงนี้ได้เลยการถอนเงินตรงนี้เนี่ยจะถอนได้ขั้นต่ำอยู่ที่สิบ บาทเหมือนกันนะครับสูงสุดไม่จำกัดเลยขึ้นอยู่กับความสามารถของเพื่อนๆนะครับว่าจะทำแล้วก็ถอนที่เท่าไหร่นะครับอัตราการถอนเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับดูตรงนี้ได้เลยนะครับผมตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงเลเวลห้าสิบนะครับว่าเราเนี่ยอยู่ในช่วงระดับเลเวลเท่าไหร่แล้วก็เปอร์เซ็นต์การถอนเงินเท่าไหร่ถ้าอยากทำการถอนเงินที่มากขึ้นนะครับอย่างเช่นตอนนี้ผมมีตั๋วเงินอยู่ที่เก้าร้อยห้าสิบถ้าเราอยากจะถอนที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือเก้าร้อยห้าสิบ บาทเข้า TrueMoney Wallet ได้เลยแต่ว่าเราจะต้องทำการเล่นเกมให้ถึงระดับเลเวลเปอร์เซ็นต์นั้นก่อนนะครับตรงนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการถอนเงินไปนะครับเมื่อวานนี้นะครับผมจำนวน ห้าสิบแปดจุดสองสี่ สตางค์นะครับ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็ได้รับเงินเข้า TrueMoney Wallet เรียบร้อยแล้วนะครับตามที่ผมเปิดให้ดูตั้งแต่ต้นคลิปเลยได้เงินจริงแน่นอนวิธีการเล่นเกมนะครับผมก็เป็นเกมจับคู่ผลไม้ตรงนี้เลยนะครับผมอ่ะเราก็จับคู่นะครับเล่นไปเรื่อยๆเมื่อผ่านด่านเลเวลเนี่ยมันก็จะได้รับในส่วนของตัวเงินขึ้นมานะครับเราก็สามารถกดรับได้จากการผ่านด่านตรงนี้เลยนะครับเห็นไหมก็บวกเก้าสิบ บาทเราก็กดรับตรงนี้ได้เลยนะแอปนี้นะครับผมก็ทำเงินฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมเพียงแค่หนึ่งวันนะครับเงินเข้าที่บัญชี TrueMoney Wallet เลยใครสนใจก็ลองไปสมัครลองไปทำเงินดูนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ